ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าขาตั้งจอคอมเนี่ยมันใช้งานเป็นไงและมันดีจริงไหม สวัสดีครับกอล์ฟครับ หลายๆคนนะครับที่เคยดูคลิปในช่องก็จะเห็นว่ากอล์ฟใช้ขาตั้งจออยู่ตัวหนึ่ง แต่ก็อาจจะงงว่าเอ้าเราใช้อยู่แล้วเปลี่ยนอันใหม่ทำไม วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันนี้จะเป็นขาตั้งจอคอมของ Parinx นะครับ จากที่ลองจับตอนแกะกล่องก็รู้สึกว่าวัสดุค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ดูดีเลย ในกล่องนะครับก็จะมีพวกคู่มืออุปกรณ์ติดตั้งอะไรเงี้ยมาให้ครบเลย อันนี้ก็คือเป็นขาตั้งอันเก่าของผมนะครับ ที่เปลี่ยนจริงๆครับก็คือสังเกตไหมว่าอันเก่าอ่ะมันจะเป็นเหมือนขาเดียวอะแล้วก็มันรับน้ำหนักค่อนข้างจุดเดียวไปหน่อย ทีเนี้ยใช้ไปใช้มารู้สึกว่ามันเอนนะครับ เพราะว่าจริงๆก็ปรับค่อนข้างขึ้นมาสูงด้วยให้จอมันสูง เลยรู้สึกว่าถ้าใช้ไปอีกนานๆมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เลยเออเปลี่ยนเลยดีกว่า ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ปรับระดับได้ตามใจชอบได้เลย แล้วก็มันมีที่เก็บสายมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าสายจะรกรุงรัง พอเก็บสายเสร็จปุ๊บก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ข้อดีใหญ่ๆเลยก็คือ มันทำให้เราไม่เปลืองพื้นที่บนโต๊ะครับ คือคนส่วนใหญ่ก็จะตั้งบนโต๊ะใช่ไหม ทีเนี้ยพอเรามีขาตั้งอ่ะ มันก็จะยกจอขึ้นมาสูงได้ แล้วก็ข้างล่างก็สามารถตกแต่งวางของหลายๆอย่างได้บนโต๊ะ แล้วก็สามารถย้ายตำแหน่งจอได้อย่างอิสระมากขึ้น ทีเนี้ยก็มีข้อควรระวังในการเลือกซื้อนะครับ ขาตั้งจอเนี่ย ถ้าเราจะซื้อเราก็ควรดูให้ดีก่อนว่าจอเรามันหนักเท่าไหร่ และขาตั้งจอนั้นน่ะ สามารถรับกับจอได้กี่นิ้ว แล้วก็จอของเราเนี่ยมีตัวน็อตข้างหลังมันเป็นไซส์มาตรฐานไหม แต่จริงๆส่วนใหญ่ก็น่าใส่ได้หมดแหละครับ ถ้าเป็นจอสมัยนี้ มาจริงๆไหนๆก็รื้อโต๊ะละ เลยว่าจะทำความสะอาดโต๊ะคอมซะหน่อย เริ่มจากคีย์บอร์ดเลย เพราะว่าสกปรกมากไม่ได้ทำความสะอาดมานานมาก ขั้นตอนแรกมาก็จับถอด keycap ออกให้หมดก่อน จริงๆที่ไม่ได้ทำบ่อยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานมาก ทำครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิทุกคนถอดออกมาหมดอะแล้วคือฝุ่นเยอะมาก เราก็ใช้แปรงแบบนี้นี่แหละ แปรงปัดฝุ่นอะปัดฝุ่นออกให้เยอะที่สุดก่อน โอ้โห ฝุ่น เฮ้ย ทีแรกว่าจะไม่ถอดสวิตช์ละ แต่เหมือนสงสัยก็ต้องถอดละ ไหนๆก็ทำขนาดนี้ละ ความยากของมันคือมันถอดนานเนี่ย แล้วมันมีเยอะซะด้วย
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so
มาเรียบร้อย แล้วก็ปัดฝุ่นออกอีกสักรอบหน่อย ก็ถึงขั้นตอนการทำความสะอาด keycap ของเราแล้ว ผมเห็นบางคนนะ บางคนนี่แบบถอดออกมาล้างอะไรอย่างเงี้ยเลยอะแต่วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับผมนะ ก็คือการนั่งเช็ดมานี่แหละ เอาทิชชู่เปียกอะค่อยๆเช็ดทีละตัว เนี่ยเนี่ยดูนะ ทีแรก keycap มันจะเหลืองๆเนี่ย เลอะเหมือนเลอะคราบอะไรก็ไม่รู้อะไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ เช็ดปุ๊บ นี่ออกเลย เห็นไหม เห็นคราบเหลืองๆไหมบนกระดาษทิชชู่อะเนี่ยแหละ แล้วเราก็นั่งเช็ดแบบเนี้ยทุกตัว
Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็มาประกอบสวิตช์ใหม่หมด ก็นั่นแหละ ขั้นตอนมันเยอะอะ ทุกคนนานๆดีทำแล้วกันแล้วก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เห็นไหม ดูขาวสะอาดขึ้นมาเยอะเลย สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย